ค้นหาเรื่องราวหลากหลายใน คุยสบายได้ประเด็น
คุยสบายได้ประเด็นวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านนายกอบจพังงานะครับ ท่านธราทิพย์ทองเจิมครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เราจะพูดถึงเรื่องของโครงการของอบจพังงากันก่อน สมาคมแม่บ้านอบจพังงาสร้างสร้างเสริมสุขเป็นยังไงครับท่านนายกครับ
ครับก็สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับผมนายธราทิพย์ทองเจิมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของสมาคมผู้สูงอายุสมาคมแม่บ้านนะครับเดี๋ยว
ครับ
ก่อนจะไปถึงสมาคมผู้สูงอายุ
อ่าไปสมาคมแม่บ้านก่อน
เราจะคุย ไปสมาคมแม่บ้านก่อนนะครับสมาคมแม่บ้านอบจพังงาสร้างเสริมสุข
ครับ อืม
นะครับเป็นแนวคิดที่ผมได้มีแนวคิดอยากจะสร้างอาชีพและรายได้นะครับ
ครับ อืม
ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเพิ่มอาชีพและรายได้ก็หมายความว่าเมื่อมีสมาคมและตอนนี้เราจัดตั้งเป็นสมาคมแล้ว
ครับ อืม
มีแม่บ้านอบจ อยู่ หกพัน กว่าคนนะครับทั้งจังหวัดพังงาเป็นอำเภอ
อืม อ่า
นะครับเป็นอำเภอ
ครับ
หกพัน กว่าคนหกพัน
ครับ
กว่าคนในในการขับเคลื่อนณวันนี้ก็หมายความว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะ ตั้งงบประมาณเพื่อสนับสนุนนะครับให้แม่บ้านอบจพังงาเนี่ยสี่ล้านบาท
อืม
นะครับเพื่อจะไปเพิ่มอาชีพและรายได้ในโอท็อปต่างๆนะครับเอาสมมุติว่าที่นี่
อืม ครับ
ทำในเรื่องของจักสาน
ครับ
นะครับก็ไปเพิ่มมูลค่ามูลค่าของ
อืม
จักสานนะครับอะไรที่ขาดที่จะไปเติมเต็มนะครับให้
ครับ อืม
กลุ่มต่างๆเนี่ยขับเคลื่อนไปได้ทั้งจังหวัดพังงาไม่ใช่ที่นี่นะครับก็หมายความว่าไม่ใช่เฉพาะที่นี่ครับ
อืม ครับ อ่าอ่า ไม่เฉพาะที่นี่ ครับอย่างที่โดดเด่นโดดเด่นในทุกๆอำเภอของจังหวัดพังงา มีอะไรบ้างนอกจากที่นี่ครับท่านนายก
ครับก็ก็เราจะไปในเรื่องของอำเภอกระปองอำเภอกระปองจะทำในเรื่องหมวกใบร่มข้าว
อ่า อืม
นะครับเขามีโอท็อปหมวกใบร่มข้าวอยู่แล้วก็จะไปต่อยอดให้ในส่วนตรงนั้นนะครับแต่
ครับ
พี่น้อง แม่บ้านอบจต้องมีแนวคิดเองว่าท่านจะทำอะไรนะครับบางบางในอำเภอก็มีหลายโอท็อป
อืมอืม ครับ
หลายกิจกรรมที่ทำอยู่นะครับ
อ่า
ท่านจะไปต่อยอดอะไรจะไปต่อยอดในเรื่องของผ้าบาติก
อ่า
จะไปต่อยอดในเรื่องของผ้ามัดย้อมนะครับ
ครับ
กลุ่มสมมุติว่าเกาะยาวมีมีปลาชิงช้างนะครับมีปลาชิงช้างอยู่
อืม อืม
เอาท่านเอาปลาชิงช้างมายังไงที่จะมาทำแพคเกจจิ้งให้มันดี
ครับ
นะครับที่จะขายเพื่อที่จะ มีผลิตภัณฑ์ที่สวยงามแล้วก็ขายได้ราคาเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับส่วนตรงนี้ที่เราจะจะทำให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ในส่วนของกลุ่มแม่บ้าน ที่ทับปุดนะครับ
ครับ
สมมติว่าตรงนี้นะครับจะทำในเรื่องของจักสานนะครับก็มาดูว่าในเรื่องจักสานยังขาดอะไรที่จะเพิ่มเติม
อืม อืมๆ
นะครับแล้วก็ไปต่อยอดในเรื่องของโซเชียลต่างๆด้วยนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะทำในโซเชียลด้วย
อ๋อครับ ครับ
ที่จะส่งเสริมการขายให้กับพี่น้อง
อาๆหาช่องทางการตลาดให้เขา
หาช่องทางการตลาดให้ได้เข้าถึง
อืม ครับ
นะครับ
นี่ท่านก็ต้องลงไปดูในแต่ละพื้นที่ทุก ๆ อำเภอเลย เป็นไงบ้างครับ หลังจากลงไปดูความเข้มแข็งของแต่ละชุมชนแล้วครับผม
ครับก็
อืม
จังหวัดพังงาเป็นเมืองแห่งท่องเที่ยวเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวผมก็คุยกับนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวของโรงแรมแถบเขาหลักว่าถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาในโอกาสหน้านะตอนนี้โควิด
อืม
สิบเก้า กำลังระบาดอยู่
ครับ
แล้วก็หลังจากนี้หลังจากสองปีที่หลังจากสองปีที่เราอยู่โควิดไปนะครับเมื่อหลังจากโควิดไปนักท่องเที่ยวจะเริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาก็ต้องให้สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับแม่บ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัด
อืม
ในในพื้นที่ทั้งจังหวัดพังงานะครับแปดอำเภอเพื่อที่จะนำนักท่องเที่ยวมาดู
ครับ อืม อ๋อ
ในเรื่องโปรเซสต่างๆเนี่ยการ
ครับเข้ามาถึงแหล่งเลย
ถึงแหล่งเลยนะครับ แม่บ้านอบจได้อะไรบ้างเอาสมมุติว่าลงมาพื้นที่
อืม
นักท่องเที่ยวจะซื้อติดไม้ติดมือไปหนึ่งแล้ว
อืม
สอง สามารถที่จะมาทานอาหารในพื้นที่เลย
อืม
นะครับอาหารพื้นบ้านแม่บ้านสามารถทำอาหารพื้นบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ ให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเห็นการกระบวนการเขาอยากจะเห็นอยู่แล้วนะครับฝรั่งเขามาบ้านเราเนี่ยเขาอยากเห็นกระบวนการผลิตว่าเขาทำยังไงบ้างเนี่ยกระบวนการผลิตจักสานยังไงออกมายังไง
อืม ครับ
นะครับในส่วนการทำงานอย่างนี้ผมผมจะประสานกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อจะเชื่อืมโยงในเรื่องของอาชีพและรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นพื้นฐานที่จะเพิ่มอาชีพและรายได้นะครับให้กับพี่น้องประชาชนโดยตรงเลย
อ ม อืม อืม
มาพื้นที่โดยตรงเลย
ครับ
แท็กซี่ก็ได้เงินนะครับที่จะพามาพื้นที่
อืม
แม่บ้านก็จะได้เงินในเรื่องของซื้อผลิตภัณฑ์ติดตามติดออกติดมือออกไป
ครับ
แล้วก็อาหารก็มาทานอาหารอร่อยที่ในพื้นที่แต่ละ
อืม
แต่ละอำเภอนะครับแต่ละอำเภอพื้นที่มีความหลากหลายเรามีความหลากหลายทางลักษณะชีวภาพทั้งจังหวัดพังงา
ครับ อืม ๆ นี้มันก็เชื่อมโยงไปเรื่องของผู้สูงอายุด้วย เพราะที่นี่ก็เป็นกลุ่มผู้สูงวัยด้วย
ใช่
ทีนี้เราจะขับเคลื่อนให้มันรองรับสังคมผู้สูงอายุของพังงายังไงบ้างครับผม
ใช่ ครับในส่วนของ พี่น้องผู้สูงอายุนะครับผมมีนโยบายแถลงต่อสภาว่า หลังจากนี้นะครับผู้สูงอายุจะมีเพิ่มขึ้นนะครับประเทศไทยจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น เด็กเกิดน้อยผู้สูงอายุมากมากขึ้นแต่ทำอย่างไรนะครับในเรื่องงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงทุกภาคส่วน แม่บ้านเข้าและเข้าถึงแล้วนะครับผู้สูงอายุก็เช่นกันเรากำลังขับเคลื่อนในเรื่องของจัดตั้งสมาคมผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานะครับตอนนี้เราเริ่มแล้วนะครับเริ่มที่จะ
อืม อืม
ดูระเบียบข้อกฎหมายแล้วก็ตั้งเป็นสมาคม
อืม
นะครับพอตั้งเป็นสมาคมผมก็อุดหนุนงบประมาณให้กับผู้สูงอายุแบบที่ อุดหนุนงบประมาณให้กับแม่บ้านอบจเช่นเดียวกันนะครับผู้สูงอายุสามารถที่จะมารวมกลุ่มนะครับในหมู่บ้านในชุมชนในตำบลมารวมกลุ่มกัน
อ๋อ
ยี่สิบถึงสามสิบ คน
อืม
ลดปัญหาช่องว่างนะครับระหว่าง
อืม
ผู้สูงอายุนะครับได้มาพบปะพูดคุยได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
และมีรายได้ด้วย
อืม
นะครับนี่ก็เป็นแนวทางเช่นกันนะครับที่จะส่งเสริมผู้สูงอายุ
อืม อืม
ให้เข้าถึงซึ่งงบประมาณ
อืม
ก็ตามที่ผมได้เรียนทุกอำเภอวันนั้นผมไปเยี่ยมอำเภอเกาะยาวนะครับไปที่พรุใน
ครับ
พอไปที่พรุในผมนำเสนอเรื่องนี้ผมว่าจะทำ สมาคมผู้สูงอายุ พี่น้องผู้สูงอายุพรุในตอบรับดีมาก มีอยู่ห้าร้อยกว่าคนเข้าทั้งหมดเลยบอกว่าเดี๋ยวทำระเบียบเสร็จ ยกทีมเข้ามาทั้งหมดเลยเขาบอกว่าเขาทำในเรื่องกลุ่มของผูกไม้กวาดดอกอ้ออยู่ที่พรุใน
อืม อืม
นะครับที่เกาะยาว
ครับ
และหลายๆที่นะครับเราก็จะทำแบบนี้ ให้เขาได้เข้าถึงซึ่งงบประมาณองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเป็นภาษีของทุกคนนะครับ
อืม อ๋อ ครับ ทีนี้ถ้าอยากจะพูดถึงเรื่องของ อ่า กลุ่มทั้งสองโครงการนี้ยังไงบ้างในการขับเคลื่อนต่อไป แล้วก็ให้ทุก ๆ ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมครับ แล้วก็อาจจะให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสวิถีแบบนี้ครับ เพื่อกระจายรายได้ครับผม เชิญ
ครับก็ก็ เราได้เปิดโลกฤดูการท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวเราเห็นแล้วว่า ตอนเปิดปีนี้กับสองปีที่ผ่านมาต่างกันมากนะครับปีนี้เราเปิดที่เขาหลักนะครับเปิดฤดูการท่องเที่ยว
อืม อืม ครับ
พี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาเต็มพื้นที่เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพื้นที่ของแม่บ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ไปออกบูธ
อา วันนั้นเราเอาร้านค้านะไปออกอืม
ที่เราไปออกบูธเนี่ยนี่ผมบอกว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องจับมือกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยว
อืม
สภาอุตสาหกรรมหอการค้านะครับมาคุยในเรื่องนี้นะครับที่จะทำเชื่อมโยง
ครับ
ของการโอท็อปของพี่น้องประชาชน ในเรื่องของสมาคมแม่บ้านสมาคมผู้สูงอายุ ไปขับเคลื่อนโครงการเหล่านี้ให้มันเชื่อมโยงกันนะครับเพื่อที่จะมีอาชีพและรายได้เพิ่มขึ้นและก็มีความเข้มแข็งในจังหวัดนะครับถ้าทุกภาคส่วนร่วมมือกันผมคนเดียวก็ทำไม่ได้นายกอบจทำไม่ได้คนเดียวต้องมีนายกเทศมนตรีอบต แล้วก็ภาคส่วนของจังหวัดโดยเฉพาะท่านผู้ว่าการจังหวัดที่กำกับดูแลภาคส่วนอยู่ต่างๆได้มาหันมาจับมือมองในภาพรวมเรื่องนี้นะครับตอนนี้เราเมืองพังงาเป็นเมืองแห่งความสุขอันดับที่สอง
อืม
แต่ทำอย่างไรเราสู่เมืองแห่งความสุขอันดับที่หนึ่งให้ได้
อืม ครับ
ก็โดยความร่วมไม้ร่วมมือในเรื่องของ พื้นที่พื้นที่วิถีชีวิตที่เป็นความเป็นจริง
ครับ อืม
นะครับเราต้องบอกว่าความเป็นจริงอยู่อย่างไรในบ้านเราเมืองเราของจังหวัดพังงานะครับ
ครับ
เมืองท่องเที่ยวแล้วก็มีชายทะเลถึงร้อยกว่ากิโลเมตรวันนี้ผมไปไปคุยในเรื่องของการกำจัดขยะมูลฝอยด้วยนะครับ
อ๋อ
ความสะอาดและปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้านักท่องเที่ยวมาเห็นความสะอาดโอเค
ครับ
นักท่องเที่ยวมาเห็นความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าทุกคนอยากจะมา
ครับ
แล้วก็มาแล้วได้มีผลิตภัณฑ์ติดไม้ติดมือไปเนี่ย
อืม
แล้วกับผลิตภัณฑ์นี้ทำมาจากมือนะ handmade นะ
อือ ๆ ๆ
นะครับ หมายความว่ามีหนึ่งเดียวในโลก
ครับ
เพราะไม่เหมือนกันแต่ละอัน
อา แต่ละชิ้นก็จะไม่เหมือนกัน
แต่ละชิ้นไม่เหมือนกันมันต้องแตกต่างอยู่ตรงไหนสักแห่งเนี่ยนะครับเพราะว่าทำด้วยมือ
ครับ อืม ครับ
นะในส่วนตรงนี้ก็หมายความว่า ทางด้านของแม่บ้านอบจทางด้านผู้สูงอายุหรือพี่น้องประชาชนโอท็อปต่างๆมีรายได้แล้วแล้วก็สามารถที่นำสิ่งเหล่านี้ไปโปรโมท ต่อไปใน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 ของประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับได้มีได้ให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ ครับ อืม ครับ
สู่ชุมชนได้มากขึ้น
ครับ วันนี้นายกก็เท่ากับว่าไม่ได้มาให้กำลังใจกลุ่มแม่บ้านที่นี่กันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเราได้ไปฟังเสียงสะท้อนของตัวแทนของกลุ่มแม่บ้านที่นี่กันบ้างครับ ช่วงนี้ขอบคุณนายกนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ กลุ่มแม่บ้านอบจทับเบอร์ทับปุดจังหวัดพังงา ตำบลบางเหรียงเป็นตำบลเล็กๆที่อยู่ในหุบเขานะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรยังมีเยอะ โดยเฉพาะป่าไม้แล้วก็ไม้ไผ่ หวายคลุ้มนะคะผลิตภัณฑ์จากคลุ้มใบเตยก็มีเยอะ ทางกลุ่มเรานะคะกลุ่ม แม่บ้านอำเภอทับปุดนะคะซึ่งดิฉันก็เป็นตัวแทนในระดับอำเภอค่ะ ก็ได้นำงานจักสานนี้มาเพื่อที่จะ สร้างเสริมสุขให้แก่แม่บ้านทุกๆคนนะคะให้มีรายได้ นะคะการจัดทำ งานชนิดนี้เรียกว่าตะกร้านะคะ ตะกร้านี้ทำจากไม้คลุ้ม ต้นคลุ้มเนี่ยเป็นไม้มงคลถ้าถือว่า เป็นไม้ไม่มีข้อไม่มีปล้องนะคะเป็นไม้มงคลเราก็เลยเอามาทำ งานจักสานโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ นะคะกลุ่มผู้สูงอายุก็มี มีงานทำ ถึงจะไม่มากรายได้จะไม่มากแต่ก็มีรายได้ เข้ามานะคะเพื่อเป็นฝันและกำลังใจและก็เป็น เอ่อเป็นที่รวม นะคะโดยเฉพาะ ครูซึ่งเป็นข้าราชการเกษียณนะคะ ออกมาครูก็มาจัดตั้งโรงเรียนพุทธธรรมบรรลือนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุของตำบลบางเหรียง ได้นำความรู้ที่เคยมีที่ตัวเคยมีนะคะโดยเฉพาะเรื่องงานจักสาน มีความชำนาญ สอนและก็ส่งนักเรียนส่งในระดับประเทศ ได้รางวัลนะคะก็เลยเอางานชิ้นนั้น มาต่อยอดแล้วก็อนุรักษ์ มาสอนให้กับผู้สูงอายุนะคะเขาก็เลย มารวมตัวกันนะคะมีประมาณสี่สิบกว่าคนนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีกลุ่มอื่นของ ต่างอำเภอ ก็มาร่วมด้วย ต่างถิ่นก็มาร่วมกันหลายคนแล้วก็เชิญ ครูเนี่ยไปเป็นวิทยากรในการจักสานเช่นเกาะยาวนะคะก็เคยไป ที่เดือนที่แล้วนะคะไปงานจักสานเหมือนกัน ทีนี้ก็งานจักสานก็ได้บอกแล้วว่ามันมีหลายประเภทนะคะงานจักสานสมัยก่อนเนี่ย ทำเฉพาะตะกร้าแต่ว่าสมัยนี้เป็นวิวัฒนาการทำหลายๆรูปแบบนะคะรูปแบบนี้ <coughs> นอกจากไปทำที่ใส่ขยะ ถุงใส่แล้วก็ไปทำดัดแปลงเป็นโคมไฟ หรือจะไปใส่ ต้นไม้แบบนี้นะคะก็ก็แล้วแต่ว่าเราจะคิดประดิษฐ์ขึ้นแล้วอีกจะมี อันนี้นะคะอันนี้คือที่ใส่แก้วนะคะนี่ก็คือหลายๆรูปแบบ ราคาจำหน่ายเราคิดว่า เราไม่ได้ ต้นทุนของเราอะ เรามีอยู่แล้วต้นทุนเราไม่ได้ ไม่ได้ซื้อหามาเพียงแต่เราจัดหามาต้นทุนฉะนั้นราคาที่จำหน่ายของเราก็เลย คงจะถูกกว่าที่อื่นเยอะนะคะเพราะที่อื่นนี่เป็นมือสองมือสามแต่นี่เราผลิตเองแล้วก็ขายเองเราก็ขายได้ในราคาถูกเพราะว่าบางทีต้นคลุ้มนี่เราก็ไม่ต้องซื้อเพียงแต่ไปหาไม้ไผ่หวายเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องซื้อนะคะ
อืม
คือเราเราวัสดุของเราเราจัดหามา
อืม
เอ่อเราก็เลย ราคาก็เลยเลยน้อยกว่าที่อื่นเหมือนเหมือนที่ท่านนายกบอกว่ามันแต่ละลูกมันมันจะไม่เท่ากันเพราะว่าเราไม่ได้ทำกับเครื่องจักรฉะนั้นออกมาแต่ว่าถ้า
อืม
ถ้าคิดว่าสวยงามถ้าคุณชอบ คุณก็คุณก็คงจะต้องซื้อนะคะเพราะว่ามันมีหนึ่งเดียวในโลกแล้วก็
อืม
<laughs> ไม่ใช้งานถ้าคลุมนี้ก็คือสามสิบปีขึ้นค่ะแต่ว่าเราก็ต้องมีส่วนประกอบอันนี้คือไม้ไผ่อันนี้คือหวายนะ อันนี้คือหวาย มันไม่ทำอย่างเดียวเฉพาะอันนี้ได้
อืม ครับ
ต้องต้องมีอื่นเป็นส่วนประกอบนะคะ
ครับ
ครูก็มีชื่อเสียงในด้านนี้เคยผ่านมีชื่อเสียงในด้านนี้ส่วนมากก็จะได้รับการตอบรับคือ หน่วยงานต่างๆนี้มักจะเชิญเป็นวิทยากรนะคะ
อืมครับ
ถ้าได้รับการสนับสนุนในเรื่อง งบประมาณหรืออะไรเนี่ยนะก็คงจะมีคนมารวมกลุ่มกันเยอะ
อืม
นะเพราะเห็นความสำคัญได้อีกอย่างหนึ่งนะคะการขาย อันนี้สำคัญนะคะเราทำเราทำได้เยอะทำได้สวยแต่ว่าถ้าเราขายไม่ได้ เราก็ไม่รู้จะทำไปทำอะไรคือทำไว้ใช้นี่ลูกเดียวก็พอแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราเรามีทำแล้วเราขายได้ทำแล้วเราขายได้เนี่ยนะคะ
เออ
เราก็ตลาดนะคะต้องการหาตลาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพัฒนาฝีมือนะคะ เพราะว่าครูนี้ก็คือ คนรุ่น ผู้สูงอายุไปแล้วรุ่นเก่านิดหน่อยหนึ่งก็ก็บางทีการทำงานอะไรมันก็ยังไม่สวยงามเท่าที่ควรไม่ทันสมัยเท่าไหร่นะคะผลิตภัณฑ์อันก็อยากให้ส่งเสริมในตรงนี้ค่ะ
อืม อืม อ๋อ อาจจะให้ดีไซน์ที่มันทันสมัยกว่านี้อ๋อ ครับ
ได้แบบรูปแบบกว่านี้ก็อาจจะมีกันมา สอนอะไรแบบนั้นนะคะ
อืมอืมอืมครับครับ
เป็นวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมากกว่าครูมาสอน
ครับ
สำหรับชุมชนของเรานะคะ ส่วนมากก็จะครูจะให้เบอร์โทรครูเอาไว้นะคะ ในตรงนั้นนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง สอง ห้านะคะแล้วก็ ของเบอร์ของอาจารย์สมนึกซึ่งเป็นประธานกลุ่มผู้สูงอายุของอำเภอทับปุดนะคะ สองคนนี้ก็ติดต่อมาได้ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ทำขึ้นมาจากมือของตัวเองแล้วก็ทำทำอย่างมีความสุขเพราะว่าผู้สูงอายุที่นี่นะคะ ถ้าจะเห็นดูข้างหลังนะคะแต่งตัวก็สวยงามมีความสุขนะคะนั้นเราทำชิ้นงานของเราก็เลยเป็นชิ้นงานที่เปี่ยมด้วยความสุขนั้นอยากจะ อยากจะซื้ออยากจะหาก็ เชิญเลยนะคะ
ครับและนี่ก็เป็นความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานะครับในการเข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของกลุ่มแม่บ้านตลอดจนการพัฒนากลุ่มผู้สูงอายุกันด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับมีโอกาสมาที่พังงามาที่ทับปุดก็มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ตะกร้าลดโลกร้อนแบบนี้กันได้นะครับอันนี้สนนราคาเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับหรือว่าโทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับนี่คือทั้งหมดของคุยสบายได้ประเด็นวันนี้นะครับช่วงนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ